โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีอินเทอร์เน็ตมาแจกท่านผู้ชมกันด้วยนะ เป็นเครือข่ายทรูเพชรนะครับผม มีทั้งหมด สิบเอ็ด รหัสนะครับผม ต่อไปนี้จะเป็นตัวที่ สิบเอ็ด นะอ๋อไม่ใช่นะ ผมพูดเล่นนะทุกคน อ่ะ จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องไม่มีเงินอยู่ในซิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวแรกเลยแล้วกันนะ ตัวแรกนะครับผมเป็น ดอกจัน เดี๋ยวๆมีเสียงอีกแล้ว เออ ดอกจัน ห้าสาม ห้าสาม ถุย ห้าสามห้า ดอกจัน สี่สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกเจ็ดวันนะครับผม ดอกจันห้าสามห้า ดอกจันสี่สี่เหลี่ยมนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปดูตัวที่ สองกันเลยนะครับผม ตัวที่สองก็ ดอกจัน เก้าสามห้านะครับผม ดอกจัน เจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็น เน็ตไม่จำกัดนะครับผม จำนวนอยู่ที่เจ็ดวันนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมนะ โอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลยครับผม เออ เป็นดอกจัน เออ เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสองสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ต ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผม จำนวนอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันห้าสองสี่เหลี่ยมนะ โอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลย ตัวถัดไปนี่เป็นดอกจันห้าสามห้า ดอกจันห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ต เออ สองกิกนะครับผม จำนวนอยู่ที่ สามสิบ วันนะ โอเค ต่อไปก็เป็นดอกจันนะครับผม เก้าสามห้า ดอกจัน เออ แปดแปดนะครับผม สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเน็ต เออ เป็นอินเทอร์เน็ตของเฟซแล้วก็ไลน์นะครับผม ซึ่งถ้าใครแบบ เออ ไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงๆก็สามารถสมัครได้นะ คือแบบแก้ขัดไปก่อนนะ เออ ดอกจันเก้าสามห้านะครับผม อันถัดไปดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้านะครับผม สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันนะครับผม โอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลยครับผม ตัวถัดไปก็เป็น เออ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันเช่นกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาดูตัวถัดไปเลยครับผม ดอกจันเก้าสามห้า สามห้า ดอกจัน สามสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกเจ็ดวันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาดูตัวถัดไปกันเลยนะครับผม เป็นดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ เป็นเน็ต สองกิกสามสิบวันนะครับผม ก็มาดูตัวสุดท้ายกันผมตัวสุดท้ายนี่น่าจะ รู้ดีกันแล้วนะครับผมวันนี้เป็นเน็ตห้ากิกห้าวันนะผมซึ่งผมก็มีอยู่ประกอบทุกคลิปเลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยละกันนะผมซึ่ง อาจจะไม่ได้ทุกรหัสนะ ผมต้องบอกทุกคนว่ามันจะมีบางรหัสที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้นะก็ ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าวันนี้ผมไปก่อนละจุ๊บปอก